สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะเข้ามาฝากสินค้าในร้านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำหนักเซ็ตผิวขาวนะคะกูต้าเจล ยาเพิ่มอกอึมนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยราคาประหยัดหมดเลยนะคะ ยาเม็ดม่วงเนี่ยมีแบบ1เดือนแล้วแบบแบ่งขาย 20 เม็ดเราก็ยังมีอยู่นะคะ ฟ้าจะมาตอบอีกทีวันอาทิตย์เย็นๆนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้วันเกิดแม่ฟ้านะคะ ฟ้าจะกลับบ้านนอกนะคะ ก็ถ้าไม่ตอบไลน์เนี่ยไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าไม่มีสัญญาณนะคะ ใครอยากขาวนะคะ ขาวแบบไม่เครียดอะไรขอขาวอย่างเดียวนี่เลย 450 บาทเซตนี้นะคะ ใครบอกไม่เอาอ่ะหนูขาวอยากขาวแล้วก็อยากสุขภาพดีด้วยก็ตัวนี้เลยค่ะ 590 บาทนะคะกูต้าเจลเมื่อกี้เซตผิวขาวนะคะ ส่วนอกอึมก็ตัวนี้เลย 100 แคปซูลนะคะ ราคา 500 บาทนะคะ โอ้ก็แลกจริงๆนะเวลาขายของอ่ะ ไปละ โอ้ย ตัวท็อปครีมแก้ก้นดำขายดีมาก ก็ตัวนี้นะคะ 300 บาท แม่ค้ารีวิวเองไม่ต้องจ้างรีวิวต่างประเทศมาทำนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นพริตตี้ด้วยนะคะ ไม่ได้จ้างพริตตี้มาทำเพราะทำเองทุกอย่างเลย <laughs> โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย